ปวด แล้ว
อืม
ดีขึ้น
อือฮึ
แล้วช่วงหลังๆวูบบ้างในช่วงศอก
อ๋ออ๋อ
เจ็บตรงนี้นะ
โอเค
นี่อยากจะรู้ว่าเขาทำจะถูกหรือเปล่า
จ้าจ้าก้มให้ดู ก้มให้ฉันดูขอโทษนะดูหลังกัน
เยอะลุกไปทางนี้
อันนี้เขายังโค้งอยู่ไหม <coughs> ของเมื่อกี้เขาตรง เขายังมีความโค้งตัวอยู่ปวดไหมตึงไหม
ไม่ตึงอ่ะไม่ปวดไม่ตึง
ไม่ตึงโอเคอ่ะโอเค ยืดตัวปวดไหม ปวดไหม
ไม่ปวดแต่ว่ามันอย่างเงี้ยมันตึงตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเส้นตรงเนี้ย
เรา โอเคเดี๋ยวคือมันใกล้กันอาจารย์ต้องเช็คหลังด้วย
ค่ะ
เพราะบางทีโรคมันอาจจะสัมพันธ์กับที่หลัง
ค่ะ
นะถึงทั้งที่ตอนนี้อาจจะเป็นที่ถ้าเรา มองอาจจะเป็นที่กล้ามเนื้อก้นก็ได้แต่ทีนี้ลองเช็คหลังดูว่ามันสัมพันธ์กันไหมแผ่นหลัง
อ่า ไม่ได้นะ
ไม่ได้เพราะปวดเพราะอะไร
มันตึง
ตึงตรงเอวตรงไหนตรงกลางหรือข้างๆ
ตรงนี้ด้วย
ตรงกลางเลยนะตัวกระดูกก็มีปัญหา
ตรงนี้ด้วย
เอียงตัวซ้ายเอียงตัวขวาปวดไหม
เอาไปถึงวันนี้
ปวดไหม
ไม่ได้อ่ะพอแล้วค่ะค่ะ
ปวดตรงไหน
ปวดนี่ค่ะ
โอเค เอียงออกทางซ้ายได้เยอะกว่าปวดไหม
เออไม่เยอะค่ะแต่ก็ปวดด้านนี้อยู่ดี
แต่มัน พอเอียงขวา
ไม่ได้ละ
เอียงขวาได้น้อยกว่าเห็นไหม
อ่า
เอียงขวาแล้วมีอาการเจ็บ
อ่า
กอดอกบิดตัวด้านซ้าย ปวดไหม
ไม่เป็นค่ะ
บิดตัวขวา ปวดไหม
จะเป็นตรงนี้ค่ะอาจารย์
เห็นไหมตอนนี้รู้สึกน้ำหนักต่างๆมันจะเอียงมาทางด้านขวาเยอะ
ด้านขวาค่ะ
เนาะนอนหงายเดี๋ยวจะ นี่โหโดนยุงกัดเหรอ
อืม
โ
ทานข้าวกับเพื่อน
จ้ำเลย
อ
เป็น้จ้ำเลย
ปล่อยตามสบายไม่ต้องเก่งนะ
เออ
อาจารย์จะดู resistance โอเคเริ่มตึงละ เหมือนกัน แต่เยอะโอเค60 70เริ่ม resistance พอมา9 80ก็เริ่มโอเคมากขึ้นมากขึ้น ตึงไหม
นี่เริ่มตึงละ
เห็นไหม โอเคไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่ ตึงตรงนี้ข้างซ้ายไปได้เยอะกว่า ข้างซ้ายไปได้เยอะกว่า วัดความยาวขาสิมีปัญหาอะไรไหม จะดู ขวาจะยาวกว่าหน่อย ขวายาวกว่าหน่อยหนึ่งนะ ขาเล็กซี่
กระโดด
โดนไหม
เป็นเยอะค่ะ
เมื่อกี้บิดไปทางขวาเจ็บนะ
ขาเจ็บ
นี่โอ้โห
นั่นยิ่งเยอะใหญ่เลย
โดน
เอาถ่ายปกตินั่นแหละ
เห็นไหมแล้ว นี่เราเช็คระบบ หนูจับเคลื่อนไหวที่หนูไปตั้งไหมเนี่ยต้องหนูช่วยปรับเลย นะครับ ก็เจอหลายส่วนตะแคงเดี๋ยวจะเช็คดูกล้ามเนื้อต่างๆมาด้านนี้
โอเค
ในการ palpation นี้เราจะกดไปที่กล้ามเนื้อหลังนะปวดไหม ปวดไหม ปวดไหม นี่ไงโอ้โหดิ้นเลยเนี่ยนี่
ก็เลยดันเจ็บดิ้นเลยสะดุ้ง
วัดอะนี่
เจ็บ
นี่อันนี้เจอแล้วอ่ะ มันจะฟิลไหม อ่ะลองดูที่ลองตรวจดู
ของคุณป้า
นั่นแหละไล่ดู
อันนี้ไม่ใช่ชิดกระดูกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ชิด นั่นแหละ
เจ็บตรงนี้ใช่ไหมคะ
เจ็บไหม เจ็บไหม ตึงไหมรู้สึกการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
มันเป็นลำเลย
เป็นลำเลยใช่ไหม ดูสะโพกสิดูตรวจ gluteus ก่อน เช็คดูหา trigger point นั่งสิครับนั่งเลย หา trigger point ดู แต่เดินเหินสบายแล้วไงเป็นได้เมื่อกี้
สบาย
นั่งเนึ่งไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวด
เห็นไหม
อืม
เจ็บไหม
อือฮะ
น่าจะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อ gluteus
อ่าใช่นั่นแหละ
ซึ่งมันอยู่โค้ง
มัดใหญ่
มัดใหญ่แล้วไปอยู่โค้งต
นี่ไงอาจจะเจอ
รงโค้งจุด origin เขาพอดี
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละที่มันเป็น trigger point อยู่ เป็น muscle เจ็บแล้วใช่ไหม จืดเลย ทำไมไม่ใช้2นิ้วอ่ะนิ้วเดียวไหวอ่ะ ใช้พลัง
แอนชอบซ้อนเลย
ใช้ช่วย ซ้อนก็ได้นั่นแหละแต่ต้องใช้2
หาที่ไม่เจอ
อืม
เพราะปวดมาตั้งนานแล้วให้ผู้ชายปวด
อืม
อย่างนี้เลยค่ะจริงๆ
อืม พอหาเจอใช่ไหม
ถึงโทรมาหาอาจารย์ทันทีอันนี้เรื่องจริง
<laughs>
อืม
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อ่า นี่เดี๋ยวกัน
ไหนอาจารย์ลองสอบ กดนิดนึงสิ นิดเดียวเองนะคะอาจารย์นะ
อืม
ดิ้นแล้วดิ้นแล้วยังไม่ทันนิดเลยเนี่ยอันนิดเอง
ดิ้นเลย
นะ
เจ็บโอ้ยโอ๊ย อดเลยทนไว้ บอกทนไว้
<laughs> นี่เห็นไหมนี่
เจ็บ
นี่อยู่ตรงนี้นะเป็นจุดอันนี้เป็นโค้งของกระดูก ตัวนี้แล้วกล้ามเนื้อตัวนี้มาเกาะตรงนี้พอดี มันอยู่ใกล้จุดเกาะ origin คือ trigger point มีได้หลายที่
เราพยายามคำให้ลูกค้าใช่ไหม
จ้าเราต้องคำแล้วยืดเส้นด้วยค่ะ stretch ก่อน งั้นต้องไปเรียนรู้วิธีท่ายืดแต่ละมัด อาจารย์ลงให้ยืด ผ่อนเป็นระยะนี่ จะไม่ให้ทรมานมากนะ
โอ้ย
ลงไปไหน
โอ้ตรงนี้ค่ะ โอ้เอ๊ะ แต่จริงๆตรง หลังๆมันนี่เป็นตรงนี้เยอะสงสัยมาจากตรงนี้ด้วยแน่ๆเลยเนี่ย
จ้า ก็นั่นก็ใช่ไง
สอง
มีเดียสเดี๋ยวอาจารย์หา
เอามือดันออกเลยเจ็บ
ตรงนี้เจ็บไหม
อืม
หมดเลยทั้ง medius maximus แต่อยู่ต้นๆอยู่แล้วนี้ มันยังไม่ได้ไล่หมด น่ไงนี่ไง
ตรงีนี้เหรอคะอาจารย์ต้น
นี่เกาะมันกระดูกอย่างนี้โค้งอยู่อย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วมันก็เกาะแถวนี้
ค่ะ
นี่ไงนี่ไง
เออ
นี่ไงเห็นไหมคึงก็รู้แล้ว
เออ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้กดลงไปเลยอย่างนี้เหรออ๋อ
นี่ให้มือเองนะมือตัวเองนะ
ชักเลย
ให้มือตัวเองนะ เห็นไหมเจออย่าง feeling
เจ็บ
เราต้อง
มือตัวเองชักเลย
คึงขวางหา มันจะนูนขึ้นมา
อ่ะ
กล้ามเนื้อปกติมันจะนุ่มตัวเท่ากันหมด
อ่ะ
แต่ถ้าเขาจุดไหนเขาเป็นนะเขาจะแข็งนูนขึ้นมานั่นแหละคือ trigger point แล้วให้รักษาตรงนั้น
อ่ะ
แล้วร่วมกับการยืดมัดนั้น ถ้าเราร่วมเป็นมัดไหนเรายืดด้วยแล้วกดด้วยมันจะเร็วมาก
อ่ะ
ก็คือนี่การวิธีการแก้ลงไปแล้วค่ะ
ตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนใจเย็น ตรงนี้ถ้าเราอยู่สูงระดับนี้ก็โอเคนะ ไม่ต้องใช้นิ้วนิ้วมันจะนั่นมาก
โอ้ ตรงนี้ตรงไหนเอ่ย
นี่นะจุดเดิมเรานี่
ไม่มีใช่ไหมคะ
นี่นะทั้งหมดแหละ
อาจารย์เอาตรงมุมศอกลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ไง
โอ้โหอาจารย์
เอาเลยกาแฟ
ค่ะ
คือเราถ้าเรานั่นกลัวเลื่อนนะบางทีเอามือวาง
ซื้อร้านไหน ของเราเข้าเหรอ
ค่ะ
กันไม่ให้มันลื่นนะเหมือนกับ
เราไม่ ร้านนี้ไม่เปิด
ล็อกไว้
วางไว้ตำแหน่งสมมติหาตำแหน่งเจอแล้ว
นะคะ ของเขาป่ะ
วางล็อก
ของเขาแต่ ของเขาจะหกหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่เข้าท่าแต่ก็พอใช้ได้
เห็นไหมมันจะไม่เลื่อน เพราะมือเราจะช่วยไม่งั้นบางทีปึ๊บปึ๊บถูกไหมทำให้คนไข้บาดเจ็บ
ก็
เนี่ยล็อกไว้เลย
ซื้อให้อาจารย์หรือเปล่า
อาจารย์กับ
ของคุณสุวรรณีเอาไว้อย่างนี้ก่อน
จ้ะ
โอเคเลย
นี่พออาจารย์คลึงโอ้
อ๋อ
อาจารย์
พอคลึงมันนูนขึ้นมาเลย
โอ้เจ็บว่ะ
จริงๆแล้วตอนนี้นวดมันมีดาบสองคมถ้าแรงไปจะคุณจะระบม อาจารย์ก็จะใช้ความร้อนประคบ
อืม
ใช้อุลตราซาวด์ยิงไปตรงนี้
ค่ะ
อุลตราซาวด์ก็จะไปเร่งให้หายเร็วขึ้น นะถ้า ทำให้ครบสูตรจริงๆ
วันที่3
ทีนี้ตรงนี้ก็ใช้ท่าบริหารได้เดี๋ยวดู medius อยู่ตรงนี้ มีนิดหน่อยไม่มีเนี่ย เห็นไหมเนี่ยขอบหมดเลยครับ คุณต้องหา muscle เนี่ย
อืม
เห็นไหม
โอ้ยอาจารย์
ไปนู่นเลยไหม
ใช่
ไปขาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่หมดเลยตรงนี้ใช่ตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ใช่
medius maximus หมดเลย ก็คุณมี hamstring อีกจริงๆแล้วมันไปด้วยกันอย่างที่บอกอย่างนี้แหละแล้วเราเมื่อเราหาจุดหลักได้บางทีกล้ามเนื้อมัดรองเราก็ต้องแก้ถ้ามีเวลานะมันก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นเดี๋ยวอาจารย์ดูมัดรองเรา มัดที่เหมือนกับของ
สูงที่สุด
นี่
โอเคเจ็บ เจ็บ
เนี่ยดูดิอุ้งมือเบาๆนะยังไม่ได้ลงแรงเลย
อ๋อ
เนี่ยแค่ดึงเบาๆเนี่ย
เขาก็ตึงเหมือนกันนั่นแหละถึงว่านะ
ได้ถูกต้องเป็นเหมือนกันหมดแหละ
ไม่ตอนเอาเข่ามันกระดก
เป็นเหมือนกันน่ะเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเนี่ย เห็นยัง
เจ็บ
เจ็บหมดเลยเป็นหมดแหละ
ก็ต้องดัดต้องยืดอย่างที่อาจารย์
ต้องยืดเอ็กซ์ไซส์เหมือนกันหมด
อืม
เพราะมัดพวกนี้เรายืนเดินไง
อ่ะ
มันใช้ตลอดแล้วยิ่งเรานวดเขาเราเกร็งเข้าเกร็งออก มันก็
ทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ทำเอ็กซ์ไซส์ทุกเช้าเย็น ฤาษีดัดตนบริหารโยคะที่สอนไปเนี่ยมันจะช่วย
ค่ะ
ให้เส้นเรายืดหยุ่นได้แล้วก็คลายความเจ็บปวดคลายการเกร็งตัวของเขาได้ ไม่งั้นมันก็ฝังตัวอย่างนี้ ก็จะหนาตัวหนาตัวขึ้น เป็นโรคให้เรารักษานั่นแหละ
อืม
นั่นหัวใจก็คือการเอ็กซ์ไซส์
ค่ะ
การยืดกล้ามเนื้อการบริหารตัวเองนี่แหละ นะโรคไม่ได้ว่าโรคส่วนใหญ่อยู่ในระบบกล้ามเนื้อ300-600 กว่ามัดเนี่ยมันจะอยู่กล้ามเนื้อส่วนใหญ่ น้อยรายที่จะเข้าข้อต่อ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหมอนวดงานเราเยอะกว่าพวกนี้
ใช่
เต็มไปหมดนะ เนี่ยมาเส้นนี้ก็มาคุณเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อาจารย์แตะนิดเดียวก็ไปแล้วเห็นไหม โอ้
หรือว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กก็เปล่าไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
เราใช้งาน
นะคะ
กล้ามเนื้อเราเล็กก็มีส่วน และบาดเจ็บเรื้อรังโดยที่อยู่ในระดับความปวดที่เราไม่อย่างที่บอกมันแฝงอยู่
อ่า
ถ้าวันไหนเราโอเวอร์ยูสมากเราก็จะล้าไปหมด จะเมื่อยง่ายล้าง่ายคนปกติ
อืมอืมอืม
เจ็บอีก
ตรงนี้จริงๆก็ quadratus lumborum นั่นแหละ นะตอนหลังก็
อ่า
จริงๆแล้วมันหมอนรองเข่า แค่กดแค่นี้ก็จะไปแล้วถ้ากล้ามเนื้อเล็กๆก็ไม่ต้อง อันนี้ก็ถึงแล้ว แต่ถ้าเราหมุน หมอนก็เร็วขึ้น เห็นไหม แต่ก็ชัดกว่า
ยังไม่ชัดเจน
นี่ เห็นไหม
โอ้ยใหญ่
อาจารย์คะเก่งได้ไหมเนี่ยเก่ง
ได้แล้ว หมอนรองดีกว่า
หายใจก่อน
ลองเอาหมอนรอง เก่งตัว มันจะลอยขึ้นมาเลยเห็นไหม ลอยขึ้นมาจัดกดง่ายกัน เห็นไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเส้นนี้
ที่มันถ่ายวิดีโอด้วย
ใช้ข้างนี้ก็ได้
ไม่เห็นน้องปลาก็อะไร
กดลงไม่เอา
เออ
ชัดกว่าเมื่อกี้เนาะใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้
ใช่ มันเหมือนจะหายใจไม่ออกอะนะ
เพราะเรากั้นหายใจนะคลาย เวลาเจ็บเนี่ยเราก็จะกั้นหายใจนะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาหายใจนี่ก็ให้เขาพักกัน เป็นระยะระยะ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็มีเนี่ยที่เขาเป็นอยู่
เรียนเล่นยังไง
เห็นไหม นี่โอ้โห